ครับพี่น้องเบิ่งหน้าตาครับผม นะครับเป็นตากินบ่ครับ คักขนาดครับพี่น้อง เดี๋ยวขออนุญาตจิ้มนะครับหม่องมันๆนี่มันก่อนนี่กับพวงไข่นี่ปวด สวัสดีครับผมเป็นน้องสู่ผู้สู่คนครับผมกลับมาพบกันอีกแล้วครับผมว่าหน่อยนะครับทางช่องอาหารการกินของเราครับผม นะครับ กลับมาพบกันจังซี่ก็มีเมนูมานำเสนอคือเก่าครับผมพี่น้องนะครับ วันนี้ก็เป็นเมนูอีสานอีสานคือเก่าแล้วครับ ช่วงนี้ ฝนมาบ่อึดแต่แนวอยากให้กินพี่น้องเอ้ยนะครับ เอา มื้อนี้ก็ สิพาพ่อพี่น้องไปเบิ่ง วิธีการเฮ็ดอ่อมกบนะครับ สูตรผมนี่แหละนะครับแบบอีสานอีสานบ้านเฮาครับผม นะครับ เบิ่งไปเบิ่งตัวกบก่อนพี่น้อง นะครับกบฝนใหม่ครับผม นะครับ อันนี้มันหดนะครับ ไปเผามาพี่น้องนะครับ ไปเผาอีกทีให้มันหอมครับพี่น้องครับ หางหด เผาได้ที่พอดีเลย กำลังหอมพี่น้อง นะครับ สุดยอดนะครับ นะครับ วัตถุดิบ ส่วนประกอบ เครื่องปรุงกับว่าขั้นเดี๋ยวมา เอาพี่น้อง เดี๋ยวบอกไลฟ์ที่ยายห้างเนาะพี่น้องเนาะ เข้าไปเริ่มเฮ็ดกันเลยเนาะพี่น้อง แผนครับผม ก่อนอื่นเท่ากับมาเริ่มสับกบเลยพี่น้องเนาะนะครับ กบไข่พี่น้องพูดนะ เดี๋ยวไข่ออกมาไว้ กบผลไม้พี่น้องนะครับผลไม้ ปวด เอาเติมเลยตรงใหญ่นี่พี่น้อง ต่อไปพริกแห้งพี่น้อง ใส่หน่อยใส่หลายแล้วแต่ผู้มักนะครับ ประมาณนี้แหละของผม ใส่ลูกโดดอีกอยู่พี่น้องมีลูกโดดอยู่นะครับ ต่อไปก็ นี่ครับข่าตะไคร้ใบมะกรูดครับผมที่ซอยไปนะครับ แล้วก็ เกลือนำพี่น้อง นะครับบ่หลายครับผมเกลือ ออมน้ำมันหน่อยครับผม ใส่เกลือนิดหน่อยเดี๋ยวสิปลาร้าอีกเนาะ ตำมันเข้ากันพี่น้องให้มันแตก ครับพี่น้องแตกเริ่ม นี่แล้วละเอียดแล้วครับ บาดนี้เข้ากับ นี่ครับข้าวเบื่อครับผม ข้าวเบื่อนี่เฮ็ดจาก เอาข้าวเหนียวไปแช่ ไว้แต่หนึ่งเนี่ยครับก็เลยแบ่งมานะครับ ข้าวเหนียวเฮาแช่เฮาไว้แต่หนึ่ง นะครับ มาไว้แต่หนึ่งยามเช้าแบ่งมา ตำเฮ็ดข้าวเบื่อครับผม ถ้าบ่มีนี่ก็ ใส่เป็นข้าวคั่วพี่น้องข้าวคั่ว แล้วก็เอาข้าวเหนียวไปจี่ ไฟนะครับ ทำให้เขามันแตกมันด้วยพี่น้อง เป็นผง โอเคพี่น้อง ครับพี่น้อง เราก็เอาน้ำใส่หม้อแล้วข้างเตาแก๊สเลยครับผม ปิดเตา ครับ นี่ก็เอาข้าวเบื่อลงก่อนครับเอาเครื่องแกงนะที่เราตำใส่ข้าวเบื่อนะเอาลง หม้อ คนๆนี่มันแตกเด้อพี่น้องเด้อ สำคัญตรงนี้ ถ้าข้าวเบื่อบ่แตกจะเป็นก้อนบาดนี้มันก็เป็นเอเล่เอเล่อยู่บัดนี้ เป็นก้อนไผก้อนมันนะครับตัวนี้เอาคนมันแตกนะครับ เอา ต่อไปก็ใส่ผงชูรสเลยพี่น้องอะไรแซ่บหลายครับ ผงชูรสแล้วก็มี ปลาแดกน้ำปลาร้าครับ นี่อันนี้ต้มเองพี่น้อง ต้มแล้วก็ปรุงรสมันไปใส่แกงโดยเฉพาะครับผม ครับ เดี๋ยว ปิดไฟให้มันเดือดก่อนพี่น้อง ครับพี่น้อง ก็ถือว่าหม้อที่เดือดแล้วครับผม เอา ต่อเลยครับ กบลงพี่น้องนะครับ กบลง แล้วก็บักเขือพี่น้อง เขือซอยบางเฮ็ดดอกแป๊บเดียวครับได้กินครับ ถามเดือดแป๊บเดียวนะ นี่ครับ แล้วก็ หัวหอมครับต้นหอมที่มันแข็งๆกัดใส่ลงไปมันเปื่อยก่อนนะครับ โอเค อ่ะ เอาปิดฝารอมันเดือดครับผม ครับพี่น้อง เป็นกัดมันเดือดแล้วเนาะครับผม เดือดแล้ว คนครับเปิดหม้อมาคน ลืมคนหอดข้างล่างแล้วพี่น้องเดี๋ยวเขาเบื่อมันไปกองอยู่ก้นหม้อมันสิไหม้ครับผม เบิ่งไข่เอเลี่ยอยู่พี่น้อง ก็แล้วซิมครับพี่น้องซิมเบิ่งน้ำมันครับ เบิ่งปิดหม้อ ซิมน้ำมันแซ่บไป ไอ้ที่ครับพี่น้อง แซ่บแล้ว อันนี้ก็ ผัก ใส่ผักที่เหลือ นะครับ ใส่เลย นะครับ พริกเผือกนี่ก็ลงพร้อมกันเลยพี่น้อง มัน ขั้นตอนสุดท้ายแล้ว มันแซ่บเลยเด้ บ่ต้องปรุง นะครับลูกโดด ใส่ลงไปครับ ก็คนจังหน่อยเนาะมันเข้ากันเนาะพี่น้อง ตกใจเลยเลยพี่น้องเอ้ยบัด ผักที่ใส่ลงไปกับมี ต้นหอมพี่น้อง ลืมบอก ต้นหอมมีผักชีลาวนะครับ แล้วก็ไผ่เลิศครับผม แล้วก็มีไผ่ตูครับผม ไผ่ตูใบแมงลักเนี่ยเนาะภาษาไทย นะครับ คนพยายาม คนหอดคนหมอเด้อพี่น้องครับ มันสิใหม่ครับ เสร็จเรียบร้อยครับพี่น้อง จะเป็นเน้นคักลูกโดด ครับเรียบร้อยครับผม อีกแก๊ส ครับ สุดยอดครับ ครับพี่น้องเบิ่งหน้าตาครับผม ครับเป็นตากินบ่ครับ คักขนาดครับพี่น้อง เดี๋ยวขออนุญาตจิ้มนะครับหม่องมันๆนี่มันก่อนนี่กับพวงไข่นี่ปวด หอม จั่งซี้เลยครับรสชาติ แซ่บครับนัวนะครับ เนี่ย แจ่วบวบ พริกโอ้ยลูกโดดพลาดได้จั่งใดพี่น้อง ครับ ฮ้อนทั้งแซ่บพี่น้อง นี่เลยพี่น้อง แซ่บขนาดสูตรนี้ครับผม ถ้าใครอยากเอาไปเฮ็ดกินก็ เอาไปเฮ็ดได้เลยพี่น้องแซ่บแซ่บ นะครับ แซ่บรับประกันครับผมนะครับ ครับสำหรับมื้อนี้ก็เดี๋ยวผมขอลาพระจากพ่อพี่น้องไปแค่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ใครอยาก สิเอาไปเฮ็ดกินก็หรือว่าใครสนใจ ติดตามมักคลิปนี้ละ เนาะ ถ้ามักก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนำพี่น้องนะครับ เมนูต่อไปถ่าเจ้าอยู่ครับพี่น้องนะครับครับสำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวขอลาพระจากแค่เพียงนี้ครับสวัสดีครับผม ล้นปากพี่น้อง พริกสุกนี่มันหวาน มันจะล้นปาก